สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาเจอกับพี่สิบกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้พี่สิบจะมารีวิวตัวละครระดับ Secret นะครับ นั่นก็คือตัวละครอย่างยูตะนั่นเองนะครับทุกคน ตัวละครยูตะนะครับเป็นตัวละครระดับ Secret นะทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับพี่สิบก็ได้ buff ในส่วนของตัว ศูนย์จุดหนึ่ง มารีวิวนะทุกคน stat ก็จะเป็น damage Triple S นะครับ cooldown Double S เลือด Double S นะครับ rank Double S แล้วก็ speed Double S นะครับผมตัวละครยูตะตัวนี้เป็นตัวละครตัวที่ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า นะทุกคนอ่าแล้วก็ตอนนี้นะครับตัวละครอย่างยูตะก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือศูนย์นะทุกคนไม่สามารถหาได้แล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งเดี๋ยววันนี้พี่สิบก็จะมารีวิวกันให้ดูนะครับว่าตัวละครยูตะมันมีความสามารถอะไรนะครับ skill เป็นยังไงนะทุกคน ซึ่งพี่สิบบอกเลยว่าค่าวางค่อนข้างถูกนะทุกคนสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับพี่สิบกันด้วยนะครับทุกคน มาก่อนจะไปรีวิวนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของตัวความสามารถของยูตะกันก่อนดีกว่านะทุกคนให้กดมาที่ detail ตรงนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวพี่สิบจะทำการถอดอุปกรณ์ออกทุกอย่างก่อนนะ เราจะได้เห็น stat พื้นฐานนะครับ ว่าตัวละครยูตะมีความสามารถพื้นฐานยังไงบ้างนะครับสำหรับ ability นะครับผม skill แรกตีธรรมดานะครับเอ่อฟูซี่ลิงนะครับฟูเซียลิงฟูเซียลิงนะครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของตัว ability จะมีทั้งหมด สอง น่าจะเป็น skill ที่ สอง แล้วก็ skill ที่ สาม นะครับ ก็คือจะมีในส่วนของตัว skill Twin Accursed นะครับ สามารถใช้ได้ตอนเลเวลสองนะทุกคน แล้วก็จะมีอีกหนึ่ง skill นะครับผมชื่อว่า Pure Love นะครับผม Pure Love Pure Love ไม่รู้อ่านว่าออกเสียงว่ายังไงนะทุกคน จะใช้ได้ตอนเลเวลห้านะครับทุกคนอ่าตอนนี้ครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว ability damage นะ จะบวกทั้งหมด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ damage จะอยู่ที่ หมื่นห้าพัน อู้ก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคน แต่ว่ามันวางได้แค่ หนึ่ง ตัวหรือเปล่านะ พี่ทิพย์จำไม่ผิดนี่ วางได้แค่ หนึ่ง ตัวนะครับ cooldown skill อยู่ที่ ยี่สิบ วินะครับผมความแม่นยำของ skill อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ cost ในการวางนะครับจะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ อยู่ที่ว่าเราจะใส่ในส่วนของอุปกรณ์ เพื่อลด cost ได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับทุกคนอ่าแล้วก็ cooldown ในการปล่อยนะครับผมจะอยู่ที่ แปด วินาทีนั่นเองนะครับผมเลือดอยู่ที่ หมื่น แล้วก็ damage อยู่ที่ สามพัน นะครับ cooldown การโจมตีจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง วินาที ระยะจะอยู่ที่ สิบหก นะครับ speed จะอยู่ที่ สามจุดสาม นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะทุกคนอ่าเดี๋ยวพี่สิบจะพาไปรีวิวกันก่อนดีกว่านะครับ แต่ถ้าพี่สิบลองประเมินคร่าวๆนะทุกคนสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ เอ่อ buff Pure นี่คือมันอาจจะ ในส่วนของตัว buff curse นะครับอาจจะไม่เจาะจงว่าเป็นอันใดอันหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวพี่สิบขอดูในส่วนของความสามารถเพิ่มเติมนิดนึงเพราะว่าตัว skill เขาไม่ค่อยแรงมากเหมือนกับตัวอื่นๆนะครับพวกโกโจอะไรเงี้ย damage เป็นแสนซึ่งเอาเป็นพวก ability damage หรือว่าเป็นลด cooldown ability มันจะเหมาะสมกว่านะครับถ้าอย่างนั้นในกรณีนี้พี่สิบแนะนำเอาเป็นอะไรก็ได้ที่ขอให้มันบวกก็พอนะทุกคนและเดี๋ยวถ้า เจอในส่วนของตัว curse ที่เหมาะสมนะครับพี่สิบก็จะมาบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะอย่างตัวนี้ก็ได้เป็นเลือดนะครับเจ็ดลด cooldown นะครับจริงๆลด cooldown ไม่ต้องก็ได้ครับเพราะว่าตัวละครมันวางได้แค่ตัวเดียวอาจจะเอาเป็นพวกวิ่งไวหรือไม่ก็ damage มาเลยนะครับทุกคน
แต่ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจเล่นขี้เกียจฟาร์มนะครับ ลองไปดูที่ร้าน DZEEDSHOP ได้นะครับไอเทม
มี
Roblox map ต่างๆ และยังรับกด game pass อีกด้วยสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ยังไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทขอแนะนำ UgPhone ตัวช่วยที่จะทำให้เพื่อนๆปล่อยบอทและฟาร์มง่ายขึ้นแม้จะปิดคอมปิดโทรศัพท์มือถือตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่ใช้แล้วสบายขึ้นเยอะ
ถึง ในส่วนของตัวละครนะ ในส่วน ในส่วนของตัว Evo Tier นะครับผมสำหรับตัวละครอย่างยูตะ buff ศูนย์จุดหนึ่ง นะถ้าเป็นไปได้นะครับพี่สิบก็อาจจะแนะนำเอาเป็น hyper ดีกว่าครับผมเป็นการลด cost นะทุกคนแล้วก็เพิ่ม cooldown นะแทนนะครับผมเพราะว่าตัวละครมันวางได้ตัวเดียวอยู่แล้วแต่ต้องดูก่อนนะครับทุกคนว่าดูปัจจัยอื่นเพิ่มเติมก็คือถ้าหากตัวละครมันตายไวนะครับก็อาจจะเอาเป็นลด cooldown แทนก็ได้นะไปเดี๋ยวพี่สิบพาไปรีวิวดูดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้นะครับในส่วนของตัวละครเพื่อนเอาเป็นในส่วนของตัวอัลต้ามาใช้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองทดลองลงกันเลยดีกว่าซึ่งโหมดที่พี่สิบบาทจะไปทดลองนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวบอสอีเวนต์นะครับไปลุยกันเลย มาครับทุกคนเริ่มเกมมาเดี๋ยวเราจะกดกันเลยนะครับแต่ว่าตัวละครของยูตะเนื่องจากมันมีหลาย skill พี่สิบอาจจะรีวิวไปทีละ skill นะครับผมอัปเกรดช้าๆไปเลยนะครับทุกคนอ่ะเรามาดูในส่วนของความสามารถนะครับเลือดเพื่อตอนแรกนะครับทุกคนจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับ เก้าร้อย นะครับผมแล้วก็ damage จะอยู่ สามพัน cooldown การโจมตีจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง วินาทีนะครับผมแล้วก็ตัว rank นะครับจะอยู่ที่ สิบหก นะครับ speed จะอยู่ที่ สาม นั่นเองนะครับผมมาเรามาดูในส่วนของตัวละครยูตะดีกว่าว่ามันตียังไงนะครับ อ่าเขาจะเป็นการฟันดาบออกไปนะทุกคนนี่ อ่าดูซิมันมี skill อะไรหรือเปล่านะครับผมสำหรับ skill แรกอาจจะต้องรอมันตายก่อนนะครับแล้วพี่สิบบาทเดี๋ยวอาจจะต้องเสกมาอีกทีอ่านี่ไงทุกคน เป็นการเหมือนกับใช่ไหมหรือว่าเป็น skill ของโกโจครับ อืมอันนี้พี่โอ้โห เลือดจะตายแล้วอ่ะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยตัวบอสจะตายแล้วครับ ครึ่งหลอดอาจจะได้รีวิวกันหลายรอบเลยนะทุกคนไม่เป็นไรครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพื่อดูรายละเอียดที่ชัดเจนสำหรับตัวละครอย่างยูตะนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่สิบจะทำการเปิดเดี๋ยวขอเอาโอคารุนมาเคลียร์นิดนึงนะครับเรามาดูว่ายูตะนะครับพอมาถึงปุ๊บเขาจะโจมตีเป็นอันนี้นะทุกคนเขาจะทำการหมุนนะครับหมุนฟันดาบ ฟันดาบหมุนไปนั่นเองอ่ะเมื่อกี้ดูไม่ชัดนะตัวละครมันอาจจะตายทันทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่สิบขออนุญาตปล่อยในส่วนของตัวโอคารุนไปก่อนนะครับ อ่ะยูตะมาแล้ว อ่ะพี่สิบจะปล่อยอีกทีนึงนะครับ ยูตะปึ๊บ นี่นี่ทุกคนเขาจะฟันดาบเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะเรามาดูในส่วนของตัว skill ถัดไปกันดีกว่านะครับผมว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ หลังจากอัปเกรดนะครับผม damage จะเพิ่มเป็น หนึ่งพัน หลังจากอัปเกรดนะครับ damage จะเพิ่มเป็น หลังจากอัปเกรดนะครับ damage จะเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับผมดา หลังจากอัปเกรดนะครับเลือดของยูตะจะเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับ damage เพิ่มเป็น สี่พันห้าร้อย แล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับ หนึ่งจุดสอง วิระยะเท่าเดิมครับผม สิบหกจุดสี่ ในส่วนของตัว speed ก็เท่าเดิมเช่นเดียวกันนะครับผม สามจุดสาม นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่สิบจะปิด auto ไปก่อนนะครับแล้วก็ตาหน้าเราจะอัปเกรดเป็นเลเวลสองไปเลเวลสามกันเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพไปนะครับผม หลังจากอัปเกรดเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองนะครับเลือดจะเพิ่มจาก หนึ่งหมื่นหกพัน ไป สี่หมื่นสามพัน เลยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ damage จาก สี่พัน เพิ่มไปเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน โอ้โห cooldown นะครับเอ่อ cooldown ในส่วนของตัว cooldown มันจะเพิ่มจาก หนึ่งจุดสอง เป็น สองจุดสาม นะครับจะตีนานลงแต่ว่าระยะนะครับจาก สิบหก เพิ่มเป็น สี่สิบเอ็ดโอ้โหโคตรเวอร์แล้วก็ตัว speed จะลดลงนะครับผมก็คือจะวิ่งช้าลงอ่ะพี่สิบจะทำการอัปเกรดไปเลยนะครับมาเราลองมาดูยูตะร่างนี้กันดีกว่าครับนี่ วงค่อนข้างไกลเลยทุกคน นี่ อ่ะดูความสามารถของมันนะครับว่ายูตะเขาจะทำอะไรได้นะ พี่สิบให้ดูนะครับ อ๋อเป็นการกระโดดพุ่งเข้าไปโจมตีโอ้โหค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ นะครับอ่าเดี๋ยวพี่สิบจะปล่อยตัวมาเพิ่ม เดี๋ยวรอตัวยูตะตัวนี้ตายกันก่อนนะครับ เมื่อกี้เขากระโดดครับแล้วก็ skill เขาจะ cooldown อยู่ที่ยี่สิบวินะครับทุกคน นี่กระโดดหยุมหัวกระโดดหยุมหัว กระโดดหยุมหัวครับอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวอัปเกรดถัดไปนะครับผมเลเวลสองไปเลเวลสามนะครับเลือดเพิ่มเท่าตัวเลยนะทุกคนจาก สี่หมื่นสามพัน นะครับไปเป็น แปดหมื่นเจ็ดพัน นะ damage จาก หนึ่งหมื่นสองพัน ไปเป็น สองหมื่นสี่พัน นะครับผม cooldown จาก สองจุดสาม นะครับผมก็เท่าเดิมครับผม สองจุดสาม cooldown การโจมตีนะครับ ระยะนะทุกคนจาก สี่สิบเอ็ด ไป สี่สิบเก้า โอ้โหระยะบอกเลยไกลเวอร์มากทุกคนแล้วก็ในส่วนของตัว speed นะครับผมเท่าเดิม สองจุดสอง ยูตะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเดินช้านะอาจจะเพิ่ม speed ให้ยูตะสักหน่อยก็ได้นะทุกคนเพราะว่าตัวละครเขาตีไกลอยู่แล้วให้เดินไปไวๆเพื่อไปเติมทัพให้ทันนะครับผมอ่าตรงนี้เราจะอัปเกรดไปเลยนะครับแล้วก็อัปเกรดเลเวลสามไปเลเวลสี่นะครับโคตรเวอร์ดูเลือดทุกคน แปดหมื่นเจ็ดพัน เพิ่มไป หนึ่งแสนเจ็ดพัน โอ้โห แปดหมื่นเจ็ดพัน เพิ่มไป แสนเจ็ดห้า แล้วก็ damage เพิ่มไปเป็น สี่หมื่นแปดพัน แทบจะเท่าตัวเลยนะ cooldown เท่าเดิมนะครับ ระยะเป็น ห้าจุดเจ็ด speed เท่าเดิมนะครับ ค่าอัปเกรด แปดพัน อ่ะ แล้วก็เลเวลสี่นะครับผม เลเวลสุดท้าย เลเวลสี่ไปเลเวลห้านะครับ เลือดไปเป็น สองแสน damage เป็น หกหมื่น นะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับ ระยะ หกหมื่นห้าพัน แล้วก็ speed ยี่สิบสอง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว skill กดเลเวลห้ากันดีกว่านะครับ ว่าทำอะไรได้ อ่ะ มาถึงพี่สิบจะทำการอัปเกรดนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เงินไม่พอครับ รอก่อนนะ แปดพัน นะ อ่ะ ต่อไปค่าอัปเกรด หนึ่งหมื่น นะครับทุกคน อ่ะ พี่สิบอาจจะต้องปล่อยตัวละครอื่นๆ เพื่อที่จะไปยื้อก่อนนะครับ โอ้ค่าอัปเกรดตั้ง หนึ่งหมื่น นะทุกคน ในระหว่างนี้นะครับ เราจะต้องทำการปล่อยตัวละครออกไปก่อนนะครับ แล้วก็เก็บเงินไปเรื่อยๆ อ่ะ พี่สิบอาจจะเอาเป็นโบลี่มันจะเก่งเกินไปนะทุกคน เพราะว่า buff มันเป็น buff ม่วง อ่ะ โบลี่ตายแล้วปล่อยได้ครับ นี่ ตอนนี้เงิน สี่พัน แล้วนะครับ เราจะต้องเก็บเงินให้ครบ หนึ่งหมื่น นะ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับ ค่อยๆปล่อยไปครับทุกคน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ หกพัน แล้ว อ่ะ โบลี่ตายปล่อยได้ บอกเลยระยะไกลมาก โอ้ย มันติด มันติดตรงนี้พี่ติดต้องยืนตรงไหนอะ ยืนตรงนี้แล้วกันนะ ไกลแล้ว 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 อดทน อดทนไว้ อดทนไว้ อาจจะหนึ่งหมื่นแล้วครับ โอเคครับทุกคน หนึ่งหมื่นแล้วพี่ติบจะทำการเรียกยูตะออกมานะครับผม ยูตะออกมาแล้ว skill เขาทำอะไรได้เนาะโอ้ย กว่าจะหนึ่งหมื่นแล้วไม่ใช้ skill เลยหรือ นี่โหทุกคนดูวงดิ วงไกลมาก อืม เอาออกมาก่อนครับ เออ ยูตะเขาไม่ใช่ เนี่ยเขาโดด โดดไปแล้วสีม่วง แต่ว่าเราถ่ายไม่ทันครับ เดี๋ยวพี่ติบรีวิวให้อีกรอบนึงแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนอัปเกรดเสร็จกันเลยนะครับทุกคนดู ทุกคนดูวงของยูตะไกลมากครับ แล้วเมื่อกี้มันโดดข้ามมายันนี่เลย แต่ข้อเสียคือมันเดินช้าเกินไปครับ นี่ โอ้โห วงคือมหาศาลน่ะ วงคือไกลมากครับ ทำเป็นเล่นไปตัวละครตัวนี้เล่นง่ายนะเนี่ยทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ยูตะพร้อมละ พร้อมใช้งานแล้วอ่ะ เราจะดูที่ยูตะกันยาวๆนะครับ
ทุกคนดูนะ ยูตะคือตีไกลมากครับทุกคน นี่มันกระโดดมาอย่างนี้เลยครับ โอ้โหทุกคนค่อนข้างไกลนะตัวละครยูตะนะครับ อยู่ๆกระโดดไปข้างหน้าเลยอะ่ะ แล้วก็ damage ค่อนข้างแรงนะทุกคน แต่ว่าตัว damage skill ก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าตัวละครยูตะเป็นตัวละครที่มีเลือดค่อนข้างสูงนะทุกคน สองแสนกว่าเลยครับ ไม่ใช่ตัวแท้งแต่ว่าเป็นตัวละครที่มีเลือดค่อนข้างเยอะ เพราะตัวละครจะเป็นตัวละครแถวหลังครับ เหมือนเป็นฝ่ายสนับสนุนมากกว่านะทุกคน สนับสนุนการโจมตีนะครับ นี่ อืมอยู่ที่ว่าเขาจะโดดอีกหรือเปล่า ไม่รู้ระยะถึงหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับตัวละครยูตะนะครับผมสำหรับใครที่หาไม่ทันนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ อ่าก่อนจากกันเดี๋ยวพี่สิบจะมาใส่ cosmetic ให้ทุกคนดูกันนะครับ ว่าตัวละครยูตะเป็นยังไงนะทุกคนเป็นตัวละคร limited ด้วยนะตัวละครตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดกดอีนี้ทุกคนครับ ตัวละครยูตะก็จะใส่เป็นชุดสีขาวนะครับ ผมมีดาบห้อยข้างหลังนะครับ แล้วก็มีตัวละครเอ่อพี่สิบน่าจำชื่อไม่ไม่แน่ใจถูกหรือเปล่านะลิกะใช่ใช่ลิกะไหมนี่ นี่ลิกะนะครับผมน่าจะเป็นแฟนของยูตะนะ ตอนสมัยเด็ก ๆ หรือเปล่านะครับผมลิกะนี่ ตามข้างหลังนะค่อนข้างเท่ค่อนข้างสวยอยู่นะครับผมตัวสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้พี่สิบบาทต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยังไงต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่พี่สิบบาทให้ ยังไงต้องขอขอบคุณเพื่อนๆในช่องด้วยนะครับ ที่ให้พี่สิบบาทยืมตัวละครมารีวิวนะครับ และพี่สิบมีอะไรให้ดูอีกหนึ่งตัวนี่ทุกคน โอ้โหโบรี่ครับ stat โคตรสวยโอโอลบโอลบนะครับอืมดวงดีมากครับผม ไอ ดี ลูกรักนะครับ ไอ ดี นี้ <laughs> ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายยาฮู